โอ้ สวัสดีพี่มานิดนะครับ มาคนแรกเลย <laughs> ตกกระจายเลยนะครับ โอเค เสียงชัดเจนดีนะครับ มาลุยกันเลยดีกว่านะ เดี๋ยวค่ำแล้ว ตอนนี้กี่โมงเนี่ย จะ 2 ทุ่มแล้วเนาะ เดี๋ยว 2 ทุ่มจะต้อง กลับบ้านแล้ว โอเคครับ ก็ ไปดูที่หน้าจอกันเลยดีกว่า มา โอเค นี่นะครับ พอดีว่าวันนี้นะ เรื่องของเรื่องเนี่ยคือ indicator นะ ใน ตัว TradingView ของผมแล้ว มันสั่น alert ตึ้งๆนะครับ นี่นะ อยู่ไหนวะ alert เนี่ยดังแบบว่า MCDX นะ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ มันบอกว่า indicator มันบอกว่ามีการ cross เกิน 5 นะครับ เนี่ยนะEMA ตอนทุ่มหนึ่งแล้วแหละนะ EMA 20 นะครับ ตัดกับ 50 นะครับ ตัดขึ้นด้วยนะ เนี่ยนะ ก็เลยแบบ เฮ้ย ตอนนั้นยุ่งๆอยู่นะ ก็เลยแบบ โอ้ย มาดูกันสักหน่อยแล้วกันนะ พอเปิดดูโห เห็นว่า1,100นะ เลยรีบไลฟ์ก่อนดีกว่า เดี๋ยว แต่คลิปนี้นะ ไม่ได้แนะนำการลงทุนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีพี่ณัฐนาสวัสดีพี่ทอมมี่สวัสดีพี่ชาญชัยนะครับ โอเค ต้องบอกไว้ตลอดคลิปเนาะ คลิปนี้ไม่ใช่แนะนำการลงทุนนะครับ แต่ว่าก็มา ดูกันแล้วกันนะครับ ว่าเฮ้ย มันก็ดูไม่น่าเกลียดนะตอนนี้นะ ที่ว่าไม่น่าเกลียดนะ ถ้าใครได้ดูคลิปเก่าๆนะครับ ผมก็ มาพูดแบบเก่าๆไว้ประมาณนึงแล้วแหละนะว่าคือมันลงมา time frame มันนะลงมาแดง3แท่งแล้วเนาะยังไงก็ต้องมี คิดว่ายังไงก็ต้อง มันก็ต้องมีการสู้กับคืนมาบ้างแหละนะ ไม่รู้ว่าจะได้ถึงขนาดไหนนะครับ แต่ว่าในส่วนของอินดี้นี่แบบว่าคือ มันก็ร่วงลงมาเยอะนะ ก็ ไม่มีเขียวเลยนะ ตัวอินดี้ตัวนี้นะ แต่ก็คิดว่ามันมีสิทธินะ ที่มันจะสู้กลับมานะ อย่างน้อยนะ ก็สักครึ่งแท่งก็ยังดีนะ ครึ่งแท่งในที่นี้เนี่ยก็คือนี้ต้องบอกว่าซื้อกาวไว้ก็หลายกระป๋องแล้วนะ คือคิดว่าตัวนี้เนี่ยถ้าขึ้นไปได้สักครึ่งแท่งของแท่งเดิมเนี่ย ผมก็ดีใจแล้วนะ ตกประมาณ 1,500 แถวๆนี้นะ ทีนี้ย่อยมา time frame ที่มันเล็กลงนะครับ ก็ เนี่ยนะ มันแดงมายาวนานนะครับ มันก็ ถ้าเกิดมันจะสู้ขึ้นมาบ้างเนี่ย มันก็ไม่น่าจะน่าเกลียดนะครับ มาดูตัว indicator ยอดฮิตนะ RSI นะครับ เดี๋ยว ยืดขึ้นมาดูก่อนนะ RSI ของตัว time frame ใหญ่เนี่ย ก็ตีว่าถ้าของผมนะที่ผม เล่นเล่นประจำกันอยู่เนี่ย ก็จะดูแถวแถวมัน cross อะไรเงี้ยนะมันก็จะดูแบบ มีความ confirm อะไรเงี้ยเนาะตอนนี้นี่ก็คือยังล่องลอยนะ ใน time frame ใหญ่มันยังล่องลอยต้องดู time frame ย่อยมันแบบว่า มันทำทางขึ้นมาก่อนนะ ก็ดูดีนะ ดูมีความพังหัวเล็กๆของตัว RSI นะครับ อยู่ในโซน oversold นะครับ คือมัน หรือว่ามันจะลงไปอีกก็ไม่รู้นะ <laughs> อ่ะ indicator อีกตัวนะ นี่คือแบบว่าต้องกาวอินดี้มากๆนะครับ คือแบบว่าผมนะ ต้องฟัง baseline ผมก่อนว่าผมเนี่ยไม่ได้มีความอินอะไรกับไอ้พวกเหรียญพวกนี้นะครับ คิดว่ามันเป็นของที่มันไม่ได้มีพื้นฐานอยู่แล้วเนาะก็ เป็นเหมือนคนมาเก็งกำไรกันค่อนข้างเยอะเนาะซื้อกันเยอะเนาะก็ มีโอกาสขึ้น ถ้าเกิดคนคิดว่ามันบูแล้วเนาะมันก็จะลง มีแค่นั้นเนาะคิดว่าในส่วนตัวของผมนะมันเป็นแค่จิตวิทยาของตลาดดีกว่าในช่วงนี้นะผมมองว่าก็ คนคือคนเทกันอะเยอะมากแล้วเนาะลงมาจากข้างบนเนี่ย จนมาถึงตรงนี้เนี่ย ตีรวมๆว่า 70-80% นะครับ ที่มันลงมานะครับ ก็เอาเป็นว่ามันควรจะต้องมี กลุ่มคนบางคนนะ ตรงนี้เป็นจุดอิทธิพลนะที่แบบว่าอาจจะมีแรงซื้อใหญ่ ๆ ได้นะครับ ประมาณนี้นะนี่คือความกาวของผมนะครับ ก็ผมนะจะกาวว่าเดี๋ยวแท่ง อีกสัก2แท่งแล้วกันนะ ของวีคนะครับ ตัวนี้ต้องขอเป็นสีแดงแดงแป๊ดนะไอแดงแป๊ดอย่างเงี้ย อันนี้มันแดงเข้มนี่คือแบบว่า มันแบบเลือดไหลแบบว่าสุดฤทธิ์แล้วนะ เลือดจะหมดละเลือดกำลังแห้งแล้วนะเดี๋ยวต้องกลายเป็นสีแดงเลือดสดนิดนึงนะ แล้วถ้าเกิดว่ามันแรงซื้อมันเยอะเนาะมันก็จะค่อยๆกลายเป็นเขียวนะ มีความอินนะ <laughs> ตรงโซนนี้ก็เหมือนกันนะครับ โซนนี้นี่ก็เป็นโซนที่ มีความก้ำกึ่งนะครับ ถ้าใครใช้ indicator ตัวนี้นะ ถ้าผมจำไม่ผิดมันชื่อ ฮาซิไหมเดี๋ยวนะ แอบเปิดดูก่อนนะฮาซิเนี่ยนะ คือฮาซินี้มันก็จะมี ตัว Sto RSI วนอยู่ข้างในมันด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ในโซน oversold แบบโซจัดๆเนาะ คือตัวนี้นี่ผมปรับไม่ค่อยถูกนะครับ เอาเป็นว่ามันพอมันต่ำกว่า 40 เนี่ย มันแบบว่ามันชิดไปหมดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเลื่อนยังไงเนาะ มีวิธีหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ รูปแบบเดี๋ยวแอบดูก่อนนะ เนี่ยมันตันอยู่ที่40นะครับ ไม่รู้ทำไงเหมือนกันเนาะคืออยากจะดูว่ามัน cross หรือเปล่านะเนี่ยจุดที่มัน cross นี่มันก็ดูแบบ น่าสนใจนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่มัน cross ปุ๊บนะมันก็จะกลายเป็นเหมือนแท่งเขียวนะเท่าที่สังเกตดูนะครับ เอาเป็นว่าตอนนี้นะลุ้นนะว่าให้มันเกิดแท่งเขียวนะแท่งเขียวนี้ก็จะมีความแบบว่า ถ้าเกิดดูเทียบกับราคาเนี่ยมันก็เฮ้ย ถ้าเมื่อไหร่มันขึ้นเขียวเนี่ยมันก็จะเป็นราคาขึ้นแหละนะครับ โอเค ก็ มันยังไม่เขียวมันยังไม่เขียวนะ ใน time frame week นะครับก็ยังรออยู่นะครับแต่ถ้าใคร เป็นสายแบบว่าสายนักถัวนะครับตรงนี้เนี่ยเข้าไม่น่าเกลียดแล้วก็ ไปรอถัวก็ได้เนาะ แต่ถัวทีนี้พอมันลงทีนี้ มันแบบโอ้ยหารครึ่งหารครึ่งเลยเนาะ1,000เหลือ500นี่ก็หายไปครึ่งหนึ่งนะครับ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ แต่ดูโดยรวมนะผมว่าจังหวะนี้ก็ น่าสนใจนะครับ โอเคพอมาย่อยมา time frame day เนาะ time frame day นี่ RSI ก็ดูมีความสวยงามนะครับถ้าในมุมผมนะ แต่จะสวยกว่านี้คือจริงๆ RSI ในโซนนี้นี่คือมัน ถ้าของ Ethereum เนาะมันก็ไม่ได้ทำ divergence แบบชัดๆนะครับ อันนี้นะไม่รู้ผม พูดถูกหรือเปล่านะแต่ว่าผมคิดว่ามันเป็น convergence กันนะConvergence นี่ก็บางคนก็บอกยก low เนาะมันก็ยก low อาจจะใน time frame ย่อยๆเนาะ ในส่วน time frame day นี่ ก็ เนี่ยยก low แล้วกันเนาะเนี่ยบางคนเขาก็ตีกันอย่างนี้นะตึ๊ดอย่างนี้นะ ก็ น่าจะกาวพอไปได้นะ <laughs> ไม่รู้จะกาวได้จริงหรือเปล่านะอ่ะเอาเป็นว่าก็เดี๋ยวไปย่อยดู time frame ย่อยๆแล้วกัน แต่ว่าในตัวถ้าใครเล่น time frame day เนาะตรงนี้นี่คือถ้าเป็นของผมนะส่วนตัวผมเนี่ยก็แท่งแถวๆเนี่ย1,070แถวตรงเนี้ย ผมตอนมันเปลี่ยนเป็นสีแดงแป๊ดตรงนี้นะครับอันนี้ผมก็จัดไปดอกหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่า <laughs> ติดดอยอยู่นะ <laughs> เพราะว่าไปเข้าแท่งแถวๆตรงนี้เนาะมันก็สูงไปแล้วนะครับอันนี้นะ ก็ถัวๆอยู่นะครับตอนนี้นะพอร์ตติดลบบานเลยนะ แต่ก็มีหลายไม้นะครับผมเข้าหลาย account ไว้นะครับ <laughs> อันไหนติดลบอยู่นะเราก็ถือต่อ <laughs> ประมาณนั้นเนาะทีนี้นะพอย่อย time frame 4ชั่วโมงนี้เฮ้ย มีความดูดีเยอะอยู่นะครับอันนี้นะ ก็คือตัว RSI นะครับยก low เลยนะครับเนี่ย ผมนะก็ถ้าเกิดใครเล่น time frame พวกย่อยๆเนี่ยผมว่า รู้สึกน่าจะมีโอกาสหลายจังหวะนะครับที่เข้าได้นะครับอย่างตัวผมเองนี่ก็มี บางอันนะครับ เล่นอยู่ใน time frame 1ชั่วโมงนะครับ ที่แบบซิ่งซิ่งอยู่นะเนี่ยนะที่อินดี้มันร้องเนี่ยก็คือเดี๋ยวนะ ผมเลื่อนนี้ให้ดูนะครับเนี่ยนะ ผมจะเล่นเป็น mark ไว้ใน time frame 1ชั่วโมงนะครับ ก็คือ เป็นของ MCDX เนาะมันขึ้น alert แล้วนะครับ แต่ตอนนี้เราดู 4 ชั่วโมงอยู่นะ ก็เกิดแท่งเขียวแบบว่าเขียว ใน 4 ชั่วโมงนี้เนาะขึ้นจาก 1,050 เนี่ย ยกขึ้นไปเนาะประมาณ 50 ดอลนะครับ ก็ดูสวยงามเนาะ มีการยก low ถูกไหมฮะนี่นะ ก็ดูน่ารักดีนะครับ ถ้าเกิดว่าเอาแบบสูตรเก่าๆเนาะก็ต้องเบรกตรง1,200 1,300แถวนี้เนี่ยก็ ไปลุ้นขึ้นข้างบนเลยนะครับ ตรงนี้นะมีสิทธิ์นะครับ ชน EMA 200 นะ แล้วก็อาจจะลงมาเล็กน้อยย่อนิดนึงอาจจะบินเลย หรือชนแล้วก็ลงยาวไปเลยนะครับ ไปดักรอแถวข้างล่างอีกทีอะไรเงี้ยครับ ก็แล้วแต่แผนนะ แถวนี้นะผมว่ามีจังหวะนะครับ โดนจับหรือเปล่า อันนี้แนะนำการลงทุนไหมครับ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวย่อยมา1ชั่วโมงเลยนะครับ1ชั่วโมงนี้ ตอนนี้นะมันกำลังเบรกตัว EMA 200 นะครับ ผมกำลังลุ้นเนี่ยว่าให้ เนี่ยมัน cross ขึ้นไปอีกสักรอบนะครับ cross ขึ้นไปนะ cross แล้วก็สร้าง high ใหม่นะครับ คิดว่าถ้าเกิดสร้าง high ใหม่ได้เนี่ย แล้วยืนไหวนะ ก็น่าจะไปต่อได้เลยนะครับ อันนี้นะ มีความกาวนะครับ สูตรกาวลึกๆนะครับ ในช่วงนี้นะ ตัว เนี่ยจังหวะตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูอินดี้ที่ผมวางไว้เนาะ คือมันเข้าจังหวะนี้มันก็มีความเสียวแล้วแหละนะครับ เพราะว่า มันสูงไปแล้วเนาะ ก็อาจจะต้องรอมันย่ออีกสักทีหนึ่งแล้วก็ค่อยเข้านะครับ อันนี้นะ มาดูใน time frame 1ชั่วโมงดีกว่า ผมว่า มันดูดีจริงๆนะ มีความแบบว่าเนี่ยนะ ตัวอินดี้เกือบทุกตัวนะครับ ก็เหมือนจะสู้แล้วนะครับเนี่ยนะ ตัว MCDX นะครับไต่ขึ้นทะลุ 5 เนี่ยก็ เขาว่ากันว่าเนาะถ้าเกิดอินใน time frame เล็กๆเนาะก็ มันก็มีสิทธิ์ run trend เนี่ยคล้ายๆขึ้นลูกตรงนี้นะครับเนี่ยนะ จังหวะอย่างเงี้ย EMA 50 กับ 200เราก็ลุ้นนะครับว่าเอ้ย มันจะตัดหรือเปล่าเนี่ยครับ ถ้าลอกอันเก่ามาเนาะดูอดีตเทียบปัจจุบันนะ แล้วอันนี้เพื่อนๆเลือกกันเองเลยนะครับ ผมว่ามันมีจังหวะอะไรบางอย่างซ่อนอยู่นะตัวนี้นะ ยึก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 สู้กับ EMA เนี่ยนะไต่ตัว EMA 50 นะครับ นี่อันนี้50กับ20ป่ะผมพูดผิดหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวนะแอบดูก่อน เราเปิดอะไรไว้วะเนี่ย <laughs> เปิด50กับ200ถูกแล้วนะครับเนี่ยนะ50กับ200เนี่ยมันไต่ยึกยึกอยู่กับ50อยู่นะครับ แล้วก็มันชูดขึ้นเนาะ ถ้าอินกาวๆหน่อยก็ดูจังหวะแถวๆตรงนี้ก็ได้ครับ เนี่ยนะ แถวโซนนี้นะ ดูแบบลอกๆนะครับ ไอ้ตรงนี้ indicator ตัวนี้เปลี่ยนเป็นเขียวละ กำลังไต่ไม่รู้ว่าจะเบรก200ยืนไหวไหม ยึกยือยึกยือยึกยือ ก็มีโอกาสที่แบบว่าเข้าตรงนี้นะครับแล้วก็ take profit เบาๆนะแถวนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราดูตรงนี้แล้วเนี่ย มันเฮ้ยถ้าเราลุ้นยาวเนาะถือยิงยาวนะครับใครซื้อ spot หรือขุดเก็บรอเนี่ยผมว่ามันก็มีโอกาสนะถ้ามันเบรกตรง ด่านเดิมไปได้เนี่ยก็มีสิทธิ์บินขึ้นไป 1,500 นะเนี่ย อันนี้มนุษย์กาวนะ ผมบอกไว้ก่อน <laughs> นี่นะถ้าตรงนี้ยืนไหว ยิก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 เบรกตรงนี้เบรกตรงนี้อาจจะบินแล้วย่อลงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะหรือบินแล้วบินเลย หรือถ้าเบรกไม่ผ่านอาจจะไป test เฉยๆนะครับแล้วก็ลูดลงนะ อันนี้เป็นไปได้หมดนะครับอันนี้นะช่วงนี้เนี่ยมันอยู่ที่ก้นถ้วยของตัว time frame พวกใหญ่ๆนะครับมันจะมีความแบบ ผมว่าเจ้าอาจจะลากทุบลากทุบอะไรเงี้ยนะแถวนี้นะ สะบัดค่อนข้างแรงได้นะครับ ใกล้จังหวะสะบัดแรงแล้วนะครับอันนี้แถวๆนี้นะครับ ก็ลองดูนะ เดี๋ยวลองวัดคร่าวๆนะครับแบบว่าสไตล์กาวนะครับ โอ้นี่ 1,460 นะเป้ารออยู่ไกลๆนะ กาวมากหน่อยก็ 1,750 นะครับ แต่ว่า ความเป็นจริงคือยังไม่ทะลุเลย <laughs> ก็ต้องรอดูนะเพื่อนๆผมว่านะมีสิทธิ์ลุ้นได้นะครับอันนี้นะ ใครจะเข้าบ่อนก็เรื่องของเพื่อนๆเลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้แนะนำอะไรอยู่แล้วนะแต่ว่าอินดี้ที่มันดัง alert มาเนี่ยก็ มันก็ไม่รู้ว่าจะไปได้ขนาดไหนนะครับเนี่ยมันมา3แท่งแล้วเนาะ เนี่ยนะครับคล้ายๆโซนนี้นะครับบางทีมันไต่แล้วมันไปไม่ไหวนะครับ อินดี้หมดแรงนะมันก็ย่อลงมานะครับ อยู่แถวๆนี้นะครับผมว่านะอาจจะวิ่งเนี่ยแหละถ้าบางคนก็อาจจะบอกว่า sideway อยู่ในกรอบ900นะถึง 1,300 ซึ่งกรอบผมว่ามันกว้างนะ ตอนนี้อยู่ประมาณครึ่งทางค่อนบนแล้วนะครับ ก็ วางแผนกันดีๆ โอเค ดูแล้วมีโอกาสนะถ้าในมุมผมนะครับ ใครเป็นสายยิงยาวระดับโลกเลยนะ เนี่ยนะดู day นี่ก็ มีสิทธิ์นะถ้าเบรกขึ้นไปได้ก็ไป test นู่นนะ 1,500 แถวๆนั้นนะครับ ประมาณนี้เนาะใครเห็นด้วยบ้าง ใครไม่เห็นด้วยก็เม้นต์กันมาได้นะครับ โอเคเดี๋ยวตอบคอมเมนต์เพื่อนๆนิดนึงนะครับ พี่วีรยุทธ์นะครับบอกว่าดู Time Frame Day เหมือนกันนะครับ <laughs> สายกาวเหมือนกันนะครับ <laughs> ผมกาวหนักนะช่วงนี้นะ พอดีของผมนี่เพื่อนๆบางคนบอกค่าไฟเนี่ย อันนี้ไปแล้วเนาะ ของผมนี่ค่าไฟเนี่ย เขากำลังจะมาเก็บนะเขากำลังจะมาอ่านมาตรวัดนะอยู่ช่วงประมาณวันที่6วันที่6วันที่7นะก็จะมี การไฟฟ้ามาอ่านค่าไฟเนาะก็จะเป็นช่วงนั้นนะครับ ก็เอาเป็นว่า ลุ้นนะว่าอีกอาทิตย์หนึ่งนะขอแบบเฮ้ยสวยๆสักแท่งเหอะนะนี่นะ สวยๆแท่งโตๆนะ time frame week นะครับเอามาให้ผมจ่ายค่าไฟก่อน <laughs> แท่งปื๊ดเลยก็ได้นะครับ 1,500 เลยผมได้จ่ายค่าไฟได้ ประมาณนี้เนาะ โอเคโอเคครับผม โอเคครับสวัสดีครับพี่อเนกสวัสดีนะครับเห็นด้วยเรามันสายกาว <laughs> อันนี้ก็กาวนะไม่ได้มีอะไรปนเลยนะกาวล้วนๆนะครับเอาเป็นว่า ผม เท่าที่ผมอันนี้นะผมบอกเพื่อนๆเวลาว่าถ้าเกิดมันมีอะไรที่แบบเฮ้ยมันดูดีนะเราก็อาจจะเอามาบอกกันแต่ว่าอย่าเชื่อผมนะอันนี้นะ ขึ้นกับการตัดสินใจของเพื่อนเองนะครับผมแค่มาเล่าในมุมของผมว่า ผมเป็นคน ขุดอยู่แล้วเนาะมีของอยู่แล้วก็ จะเทเตรียมจะเทนะเดี๋ยวหาจังหวะเทก่อนนะจังหวะตรงเนี้ยมันต่ำไปนะผมว่าขุดแล้วชนค่าไฟหรืออะไรพวกนี้เนาะ ไม่เอานะครับเราขอกินกำไรบ้าง <laughs> ประมาณนี้นะโอเค อ่ะเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมกำลังทำข้อมูลนะเดี๋ยวจะทยอยนะครับเอาเป็นว่าเป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสายขุดนะครับที่แบบว่าเฮ้ยอยากจะ transform ตัวเองนะอยากจะอัปเกรดตัวเองแบบว่าเฮ้ยมาเป็นเทรดเดอร์ดูไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเอาเป็นว่าจริงๆคลิปพี่ๆหลายๆคนนะครับที่เก่งๆเนี่ยเขาทำอัพอยู่ในพวก YouTube หรือช่องทางโซเชียลมีเดียเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าบางทีเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาอธิบายในเชิงที่ผมว่าน่าจะเข้าใจได้ง่ายๆหน่อยนะครับแบบว่าเอ้ยมีปูพื้นฐานสำหรับ miner แล้วกันเนาะว่าจังหวะอันเนี้ยมันยังไงอะไรเงี้ยครับจะได้แบบพอเข้าใจทิศทาง บางส่วนแล้วกันเนาะ เอาไว้เพื่อแล้วกันเนาะเป็นช่องทางหาเงินมาจ่ายค่าไฟ แล้วก็ขุดต่อไป <laughs> ประมาณนี้นะครับ โอเคคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวต้องรีบกลับบ้านแล้วนะครับ ก็ ยังไงก็ท้ายคลิปนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง iPitch Studio นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์เพจ PT Computer กันด้วยโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับผม